สวัสดีครับ ผมเพชรพูนทองครับ มาดู S700 หน่อย ก่อนจัดส่งครับ ว่าเสี่ยตินเช็คให้สภาพแบบไหน ก่อนมากับหลังมานี่ ก่อนมานี่ โอ้โห ตรงนี้ไม่มีนะ แผ่นพื้นนี่ไม่มีเลย อันนี้เก็บให้เรียบร้อยครับ พ่นสีให้พอสวยงามครับนี่ พ่นสีดำ นี่ครับ นี่ พื้นนี้เขาเก็บให้ใหม่หมดเลย โอ้ เป็นร่มได้เลยนะ ฝนตกมานี่มุดไปข้างล่างเลย ไม่เปียก โอ้โห โหลดครับ รถโหลด โอ้ ติดเลยนะ โอ้ พ่นสี ชัดสีให้ใหม่ครับ สีดำนะ ดูรายละเอียดการเก็บงานครับ แบตลูกใหม่ นี่ พวกแผงฟิวส์นี่เขายิงให้หมดเลยนะ ตอนมานี่มีแต่ขี้ดินหมดเลยตรงนี้ ก็จะ ถ้าให้ดีต้องมีฝาปิดอีก แต่ก็ไม่เปียกละ เพราะข้างบนเนี่ย ปิดหมดแล้ว ปิดสนิทเลย พื้น โอ้ นาซา นี่เดี๋ยวเอาไปใส่รถเรามั้งนี่ ไม่ต้องแถมไปหรอกนาซานี่ เก็บ อันนี้เจ้าของใหม่เอาไปขัดๆ หน่อยก็สวยแล้วนี่ เดิมๆ ครับ ขัดหน่อยครับ นี่กระจกต้องเปิดไว้นิดนึง ก็เป็นบางจังหวะมันล็อกเองครับ ไหนมาดูข้างบนหน่อย เขาเก็บได้เรียบร้อยไหม อู้ อ๋อ เช็ดเงาวับ แต่ยังมีกลิ่นฉี่หนูนิดๆ หน่อยครับ เพราะว่ารถจอดไว้ตากแดดตากฝนนานเลย โอ้ มีแถมอีก 10 บาท นี่อะไรนี่ เหรียญอะไรเจ้านี่ โอ้ เหรียญโบราณหรือเปล่า เดี๋ยวเอามาดูก่อน โอ้ เดี๋ยวเอาไปถามว่าเหรียญอะไรเจ้า นี่ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเนอะ ไม่ได้เอาไปไหนเนอะนี่ โอ้โห อย่างสูง บันไดสามขั้น คันนี้เจ้าของ ว่าจะขับไปเองนะคันนี้ ขับกลับบ้านเลย ก็มีเอกสารอินวอย ก็ไปทำทะเบียนเอาเองที่บ้านครับ ไม่ใช่รถเถื่อนรถอะไรนะเป็นรถเก่านอก มีเอกสารเรียบร้อยครับแหล่งที่มาที่ไปครับซื้อมาจากบริษัท จากกรุงเทพครับ แล้วก็ไปทำทะเบียนเองเลย ทำทะเบียนก็ว่าแสนกว่าบาทครับประมาณ150,000 160,000นี่ยิงสีทั้งน้ำมันใหม่ จัดให้ใหม่ไอหัวนี่ ต้องเอาไปขัดนะถึงจะสวย เพราะมันมีคราบ ขาวๆเนี่ยถ้าขัดก็ออกนะขัดสวยเลยเลยนี่แจ่มเลย นี่ครับ S700 พ่นสีคันซีให้หมดเลยชัดซีให้หมดเลย ก็จะมีสนิมหน่อยๆแล้วครับมี ตามกาลเวลาครับ ถ้าปิดหมดอย่างนี้แล้วน้ำไม่เข้าแล้วก็โอ้โหน่าจะไม่มีสนิมแล้ว เนี่ย ปิดหมดเลย ผมเอาไปก็น่าจะต้องใส่ไม้ถ้าไม่ไม้ก็บังฝุ่นครับ สวยครับสวย S700 สวยงามครับสวยงาม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ